สวัสดีครับทุกคนฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดขนมหลอกเด็กหนวดอย่างเรากันนะฮะก็วางอยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะครับหน้าซองแต่ละอันก็จะไม่ค่อยไม่เหมือนกันนะครับผมก็ค้าๆเอากันมาแบบสุ่มสนุกสนุกอะนะครับก็จะมี Dragonball นี่ฮะอันนี้หน้าปกก็จะเป็นตอน น่าจะช่วงสมัยภาคแรกๆอะแต่ว่าจะเป็นทรงแบบ เอส ดี นะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นโกฮังนะฮะโกฮังบีตอนที่สู้กับภาค The Movie ภาคล่าสุดอะ super super hero เออเกือบจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้ก็จะเป็นยูยูนะครับคนเก่งฟ้าประทานนะ เนื้อเรื่องเนี่ยผมลืมไปหมดแล้วอะไอหนังการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกปกหนึ่งนะฮะแล้วก็ถัดมาก็มูดามูดะนะฮะโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นช่วงเนื้อเรื่องของโจทาโร่นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นโจทาไม่ใช่โจทาโร่ดีโอนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นหน้าปกของดาบพิฆาตอสูรนะฮะเนี่ยเวลาผมไปญี่ปุ่นนะผมก็ชอบ ซื้ออะไรแบบนี้ตามพวกร้านสะดวกซื้อเซเว่นอะไรเงี้ยนะฮะมันจะมีพวกการ์ดสติกเกอร์อะไรเงี้ยนะครับอันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะฮะ ที่ด้านหลังซองเนี่ยก็จะมีเขียนระดับ การ์ดไว้ด้วยนะฮะว่ามีการ์ดธรรมดากี่แบบนะฮะ rare กี่แบบ super rare นะครับแล้วก็ God rare นะครับอันนี้จะเป็นหน้าปกของ Dragonball อันนี้นะฮะ ก็แน่นอนนะครับผู้ผลิตคือ ลุงบัน <laughs> ลุงบันนะฮะถัดมาหน้าซองของโกฮังนะฮะก็น่าจะคล้ายๆกันนะมีทั้งหมดสามสิบสี่ใบนะฮะก็จะมี God Rare Super Rare Rare Normal แล้วก็ God Rare นะครับระดับความหายากก็คงจะแตกต่างกันนะครับอ่ะต่อมาเอาอันนี้นี่นะฮะ ดี โอ นะครับ ดี โอ อันนี้นะครับมีประมาณยี่สิบแปดใบนะฮะยี่สิบแปดใบมีธรรมดา rare super rare โจโจ้ rare แล้วก็ซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่ Stardust rare นะฮะโอเคส่วนโจทาโร่ล่ะอ่าอันนี้โจทาโร่นะครับ โจทาโร่ก็ เหมือนกันน่าจะอยู่ในล็อตเดียวกันแหละแต่ว่าหน้าซองไม่เหมือนกันนะครับโอเคต่อไปยูยูบ้างนะฮะยูยูอันนี้บ้างนะฮะนี่ครับ ยูยูก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสามแบบนะฮะมีธรรมดา rare super rare แล้วก็ ultra เลยนะฮะ ultra rare แล้วก็ วี เอส rare แล้วก็ secret ใบหนึ่งนะฮะโอเคแล้วก็ยูยูอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะเหมือนกันก็คือคนละปกนะฮะเหมือนกันคนละปกส่วนอันสุดท้ายดาบพิฆาตอสูรอันนี้นะครับ ดาบพิฆาตอสูรนะฮะโอเคก็เหมือนกันฮะเนี่ยมีธรรมดา rare super rare แล้วก็คิโนมิ rare คืออะไรไม่เข้าใจนะฮะแต่ก็สี่ดาวนะฮะมีสี่ดาวสองแบบสี สีเขียวกับสีชมพูก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะ rare มากกว่ากันนะโอเคเราจะมาเปิดดูซองด้านในพร้อมกันเลยนะฮะว่าจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ อ๋อ โอ้การ์ดมันก็จะห่อซีลมาแบบนี้นะฮะ <laughs> ได้ไอ้ดาบูล่าไอ้ที่เป็นซาตาน <laughs> นี่ฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนเป็นถาดรองขนมนะฮะ ขนม อ๋อ ขนมยังไม่หกออกมา โอเค ไม่เป็นไร เก็บไว้ในซองไปก่อนนะ ขนมเราไม่ค่อยกินอยู่แล้วเนอะ ตัวการ์ดก็จะอยู่ในซองพลาสติกนะฮะ ก็จะเป็น อันนี้รู้สึกจะเป็นแบบวิบวับนิดนึงนะ เป็นแบบเงานะฮะ แล้วก็จะมีบอกค่าพลังตอนนี้ สี่พันสองร้อย นะฮะ ช่วงหลังค่าพลัง Dragonball ก็ช่างมันเนอะ เพราะว่าแม่งโคตรมั่วเลย <laughs> โอเค เป็นใบที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ แปดทับยี่สิบสี่ อันถัดมานะฮะ โอ้สีแดงมาเลยอ่ะ เฮ้ย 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 สีแดงฮะ ชาร่า อ๋อ คล้ายๆเป็นบัตร เอ่อ เอาไว้ต่อกับใบ ใบอื่นนะฮะ โอเค อ่ะ อันนี้เก็บไปก่อน ใบนี้คือเบอร์ สิบห้า นะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นเบจิต้า พิกโกโล แล้วก็คูริลิน นะฮะ โอเคฮะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นเป็นสีทองครับ อ่า พิกโกโลกับโกฮังนะฮะ อ๋อ มันเป็นใบที่เอาไว้ไปต่อกับใบอื่นด้วยนะฮะ นี่ฮะ ตอนที่สู้กับเซลแม็กนะฮะ เนี่ย เซลแม็กนะฮะ พิกโกโล โกฮังนะฮะ โอเค โจ อ๋อ มีคำว่าโจซูเปอร์ด้วยนะฮะ power เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะ นี่ครับ เบอร์สี่นะฮะ การ์ดใบนี้เบอร์สี่ นี่ นะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงสมัยซื้อสติกเกอร์โดราเอมอน <laughs> ใครเกิดทันนี่ โอ้โห ไม่แก่แล้วนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะฮะ โจโจ้บ้าง โจโจ้นะฮะ โอ้ The World นะฮะ ดีโอกับ The ดีโอกับ The World นะฮะ โอเค ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเลยนะฮะ อุ้ย สีทองด้วยอ่ะ ดูดิ เออ เป็นเกล็ดทองอ่ะ โอ้โห วิบวับเลยนะฮะ โอ้โห เบอร์ที่ยี่สิบนะฮะ เบอร์ยี่สิบ เจ เจ อาร์ นะครับ เจ เจ อาร์ เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรวะ เจ เจ อาร์ เบอร์ที่ยี่สิบ อ๋อ ดี โอ The World นะฮะ โจโจ้แลนะฮะ เจ เจ อาร์ คือโจโจ้แล โอ้โห สวยครับ สวยงามเลย นี่ เฮ้ย เฮ้ย ทรงผมนี้ โจทาโร่ป่ะ <laughs> ไม่ใช่ ไอ้ใครวะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ว่า stand ของมันคือเปิดหนังสือดูอนาคตได้นะครับ ที่ว่าพี่ชายมันปลอมเป็นโจทาโร่ <laughs> แล้วก็โดนระเบิดตัวเองตายนะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย โปอิโกะ เออ โอเค นี่ฮะ เบอร์เก้านะฮะ อันนี้การ์ดเบอร์เก้า มาดูกันฮะ ออกมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย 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 ได้คูโจโจทาโร่ฮะ ใบสีทองนะฮะ นี่ครับ ก็เอามายืน โอ้โห ถ้าเป็น ถ้ามี stand ด้วยผมว่ามาจ้าบไปเลยเนี่ย ถ้ามี stand ออกมาคู่กันนะเนอะ เออ สีทองครับ อันนี้ระดับ อ๋อ ระดับความ rare แค่ตัว R นะครับ เบอร์หนึ่ง โจทาโร่ ใช่ไหม เออเบอร์หนึ่งครับคูโจโจทาโร่ อ๋อ rare ธรรมดานะอันเนี้ยนะครับเป็นสีเงิน โหแต่การ์ดสวยอยู่ฮะเนี่ยสติกเกอร์มันสวยอยู่คนเก่งฟ้าประทานบ้างนะฮะ ไม่ได้ดูเลยนะ จำไม่ได้ว่าอ่านมังงะครั้งสุดท้ายตอนปีไหนนะฮะ <laughs> แล้วก็เนื้อเรื่องก็ลืมไปหมดแล้วรู้ว่าช่วงหลังมันไม่ค่อยสนุกหรือเปล่าที่มันไปสู้กับพ่อมันนะช่วงแรกผมชอบ ช่วงหลังๆรู้สึกมันมัน หนืดๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับ โอเคโคเอนมาเออโคเอนมานี่ไงอันนี้ร่างตอนหนุ่มนะฮะร่างตอนหนุ่มก็จะเป็นแบบการ์ดแบบเงาๆนะเนี่ยเป็นเงาๆนิดหนึ่งนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับไอตัวนี้จำชื่อไม่ได้ละ <laughs> แล้วชื่อตัวคันจิด้วยอ่านไม่ออกนะฮะเนี่ยอ่านไม่ออกละ ลืมไปแล้วนะฮะว่ามันอยู่ตัวไหนคือตัวอะไรนะฮะ อ๋อมีตัวคำอ่านให้ครับฟูมิเหรอชื่อฟูมินะครับ การ์ดธรรมดานะครับเบอร์สิบเจ็ดนะฮะโอเค ออกมาแล้วนะฮะไอตัวนี้ที่ เอ๊ะ ไอตัวนี้ที่ว่ามันสู้ในตอนไหนวะ ตอน ลืมไปแล้ว <laughs> ไอที่สู้ใน เริงล้มป่ะ ไอตัวพัดอะไอตัวที่ว่ามันมีหลายๆหลายๆหัวหลายร่างที่มันแยกร่างออกมาเนอะเออจำไม่ได้ละ ส่วนขนมนะฮะก็คล้ายๆเป็นพวกเวเฟอร์เนี่ยฮะอันนี้จะเป็นรสส้มมั้งมีกลิ่นส้มนะฮะแต่เมื่อกี้เปิดซองอื่นก็เหมือนจะมีหลายรสแล้วก็ขอแถมอีกนิดนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเหมือนกันนะฮะเนี่ยก็ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนไปปีไหนจำไม่ได้ละนะฮะเนี่ยไปทีไรก็จะชอบซื้ออะไรแบบเนี้ยตามร้านเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทลอสันที่ญี่ปุ่นน่ะเนี่ยฮะมันจะเป็นอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบภาพเขียนน่ะนะฮะดูแล้วก็สวยงามดีอ่ะอันนี้เบจิต้าร่าง God นะฮะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นใบธรรมดานะครับ แล้วก็ใบต่อมาอ่าอันนี้เป็นโกคูฮะร่างมิกาเตะโกคุยเออประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยจะเป็นใบสีเงินครับใบสีเงินเป็นฟอยล์แล้วก็วิบวับเห็นไหม คือแบบสวยงามมากอะนะฮะอันนี้รู้สึกจะเป็น rare rare ระดับไหนเดี๋ยวขอเช็คก่อนเบอร์ที่สิบสาม อ๋อนี่ไงเอออันนี้เป็น rare ใช่ใช่อันนี้เป็น rare ครับนี่อยู่ตรงนี้นี่นะฮะนี่เป็น rare นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะฮะ อ๋อ โกจิต้าใช่ป่ะโกจิต้าหรือเบจิโตโกจิต้าแหละเออใช่นะฮะอันนี้ใบที่สิบหก สิบหกอ่าใช่ครับโจโกจิต้าเออเนี่ยใบที่สิบหกใบ rare ระดับ rare นะฮะเนี่ยเป็น metallic นะฮะสีเงาเป็นฟอยล์นะครับ คือแบบสวยงามมากอ่ะเออด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะเนี่ย สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามารับชมกันนะฮะข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางเราด้วยและเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย